ตัดเลยบอก นี่ไง
ไหนเท่าไหร่เอออุ้ยสวย
อืม แก่แล้วลูกอ้วน
เออ
เจ๊
มาตั้งเครืออย่างนี้แหละ
จ้ะเอาทั้งเครือเลยมาตัดเครือสูงๆหน่อย ตัดเครือสูงๆหน่อย ยังต้องมีไม้ค้ำ
ไม่ต้องสมัครแกแหละเนาะ
เจ๊ถืออย่างเงี้ยแล้วมันก็ส่องเองของเจ๊เบาๆนะอย่าไปเป๊กๆๆอย่างนี้นะ ต้องถือแบบนี้ ส่องมาหาพวกหนูนั่นแหละตัวใหญ่ไหนมาเดี๋ยวหนูตัดเอง
ทำไมไม่เห็นเห็นแต่ฉันน่ะ
เดี๋ยว จับไว้จับไว้
ฮะ
ฮะ
ทำไมไม่เห็นเห็นแต่ฉันล่ะ
มัน save แล้วมัน save แล้ว
ฮะ
มัน save แล้วไม่ใช่ไม่เห็นหรอก มันเห็นหนูแล้ว อ้าวเราต้องกรี๊ดนะคะ
ก็สนุก
สวัสดีค่ะ
ระวังยางมันใส่ผ้านะ
อืม
ผ้าขาวอ่ะมันเปื้อนเร็ว เปื้อนยาง
ผักขาวผักไม่ออกนะ
ซักไม่ออกมันเป็นเลือดเลยนะ
อืม สวย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไหนมีตัวไหนอีก มาเดินมาค่ะ เอาโสดน้ำได้เนี่ย เอามันจะเป็นโรคหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูซิแต่อย่าเพิ่งตัดมันนะเผื่อมันน่าเสร็จแล้วมันก็จะ ไอ้นั่นใหม่
เป็นแล้วไง เป็นแล้วมันตาย
เผื่อว่ามันพ้นฤดูฝนแล้วมันก็จะดีขึ้นมาเหมือนเดิม ตัวไหนคะ มาค่ะเยอะมากเลยนะคะกล้วยเนี่ย นี่ค่ะเราก็ต้องมาทำอาชีพถอนหญ้าถอนอะไรนะคะเพื่อที่จะ หาเงินไปเลี้ยงผู้ชายนะคะมาค่ะท่านผู้ชม
ใจไหนหน้าโง่
โอ้ ตัวนี้ท่านผู้ชมค่ะดูสิ โอ้ ทำไมแม่ฉันปลูกอะไรโอ้ย งวดก่อนน่ะหนูก็เหมาไปตั้งเป็นสิบสิบเครือแล้วนะเจ้
มันดกเนาะ
เออโดกมากเลยอันนี้มาเป็นอย่างนี้อีกโห นี่ไงนี่ไง
แกยังไม่โม้ถ้าแกหมด สูงประมาณ40
เครือประมาณ20เครือเหรอ
20
เดือนหน้านี่มั้งแม่เนาะ
แล้วต้นหน้า ประมาณธันวา
เดือนหน้านี่เธอดูเป็นแถวเลยนู่นน่ะ
อืม
จับเลย
นี่ได้แล้วเหรอแม่
ได้ เดี๋ยวเรา จับไปจับไป
เขาฟันต้นมันทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งเลยเนาะ
แรงจะดีเลยนะ
เนี่ยติดก็ทนเลย
อืม ยาวหน่อย
เด้อถึงสิบถึงผ้า
จ้ะ
สักบ่ออกได้เมื่อเช้านี้ อ่ะไปละ
ไปมันสิเปื้อนยาง
สองพวงนี่แหละเนาะ
จะเอาตัวนั้นด้วยบอก
ตัวไหนอ่ะ
สองก่อนพอแม่เดี๋ยวมันสุกไม่ทัน
เออ
แค่นี้ก็ได้ตั้งหลายวันแล้ว
วันละหวีวันละหวี
ถ้ามันสุกหมดเราก็ใส่ถาดไปเลยเนาะ นี่ ค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชม ได้แล้วก็ หนีนะคะ
วางยางนะ อันนี้กล้วยขึ้นรถแล้วนะคะ
ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเอากล้วยขึ้นรถนะคะ
ระวังยางนะคะ
กว่าจะได้ซึ่งบุญกุศลนี่ ชุดนี้สวยไหมเจ๊
สวย
ใส่ไปใส่ เพราะว่าหนูว่ามันไม่ขาวมันไม่อะไรเกินไปนะมันเป็นออกม่วงๆเนาะ
ชุดตัดกล้วยไง
ชุดตัดกล้วยนะคะนี่คือชุดตัดกล้วยนะคะ
ใช่ชุดทำบุญนะคะชุดตัดกล้วย ระวังยาง ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
นับด้วยนะคะว่าเท่าไหร่
นับกี่หวี ได้จ่ายเงินคุณแม่ถูก